สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่หมอพิกุลที่ wsn clinic นะคะ วันนี้พี่หมอจะมาสอนวิธีดูแลปากกระจับนะคะ หลังผ่าตัดปากกระจับนะคะ น้องๆก็จะมีแผลเนาะบริเวณขอบปากตรงนี้นะคะ ซึ่งไหมที่เราใช้คือไหมละลายนะคะ แนะนำว่าในช่วงแรกพยายามอย่าทานของร้อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะทำให้น้องนี่นะคะ อาจจะไหมละลายก่อนกำหนดได้นะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดแผลโดยใช้ เหมือนเดิมนะคะ น้ำเกลือนะคะ ไม้พันสำลีชุบน้ำเกลือเนาะ ทุกครั้งที่น้องทานอาหารนะคะ สามารถทานได้แต่ต้องเช็ดคราบเลือดคราบเศษอาหารคราบทุกอย่างนะคะ ออกให้เกลี้ยงนะคะ ให้เห็นเป็นเส้นไหมที่พี่หมอเย็บไว้นะคะ เพื่อป้องกันแผลอักเสบติดเชื้อและเป็นหนอง ถ้าน้องทำความสะอาดไม่ดีมีคราบเลือดคราบยาคราบสิ่งสกปรกตกค้างก็จะทำให้แผลเราเกิดการตึงรั้งแล้วก็เป็นแผลเป็นได้นะคะ ข้อสามก็คือการดูแลในเรื่องของอาหารหลีกเลี่ยงของหมักของดองนะคะ และทุกครั้งที่น้องรู้สึกว่าทานแล้วปากเรารู้สึกสกปรกก็ต้องรีบ เช้าเที่ยงเย็นสามารถเช็ดได้ตลอดนะคะ แต่ถ้ามีเลือดซึมก็เช็ดคราบเลือดออกให้เกลี้ยงนะคะ อย่าให้มีคราบเลือดเกาะในระหว่างวันนะคะ และในช่วง สามถึงห้า วันแรกแนะนำประคบเย็นนะคะ โดยใช้คูเจลตัวนี้เนาะ แช่ช่องฟิตให้เย็นๆฉ่ำๆแล้วก็โปะที่แผลนะคะ แต่ถ้าน้องรู้สึกว่ากลัว แผลเราจะโดนน้ำเราก็อาจจะใช้ก๊อซเนาะสะอาดลองก่อนแล้วก็ประคบไปได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ของเราจะมียาชาเพื่อป้องกันไม่ให้แสบแผลเนาะ น้องทาได้เลยเจ็บไม่เจ็บทาเลย เพราะตัวนี้จะช่วยทำให้แผลเราหายไวขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทานได้เนาะ ยาชาตัวนี้จะมีความหวานนะคะ โอ้ ถ้า หวานน้องก็เข้าปากก็สามารถทานได้ไม่อันตรายนะคะ ในระหว่างนี้ปากเราจะแห้งมาก เราก็สามารถใช้ก๊อซเนาะชุบน้ำเกลือนะคะ แฉะๆนะคะ โปะไปที่ แผลได้เลยเนาะ เอาแฉะๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ โปะทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ที่แผลเพื่อให้ความชุ่มชื้นกับปาก ปากเราจะได้ไม่แห้ง จะได้ไม่เป็นขุยนะคะ แล้วก็สามารถทายาชาได้เพื่อป้องกันไม่ให้ปากแห้งนะคะ ในช่วงแรกก็อยากให้หลีกเลี่ยงของหมักของดองหรือทุกสิ่งอย่างที่ทานแล้วมีอาการคันหรือทำให้ปากเป็นหนอง หรือทำให้เกิดการอักเสบนะคะ ถ้าน้องๆสงสัยไม่เข้าใจก็สามารถปรึกษาแอดมินทักเข้ามาเพื่อสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ